สนุกมากใช่ไหม นุ่นนุ่นขอขอแนะสองห้อง สองห้อง สองห้องจบเลย ใช่เพราะว่าไอ้นั่นเดี๋ยวมันไปนอนกับกับกับปอนไอ้นั่นเดี๋ยวมันไปนอนกับปอนมันติดโต๊ะติดกันอยู่แล้ว แค่ในห้องของปอนมีเตียงเสริมให้พอแล้ว ไอ้ติ๊กอะ ไอ้ติ๊กอะ ใช่ใช่ ใช่ แต่แค่ว่าอ่าใช่ ได้ได้ได้สองห้องวันนั้นสองห้องพอ วันนั้นสองห้องพอ เพราะว่าของแนทอะแนทห้องหนึ่งแล้วก็ลุงป้อมห้องหนึ่งไง ลุงป้อมลุงป้อมห้องหนึ่งใช่ แม่สะดวกบ้านฟ้ามากกว่าต่อกันคุณแม่ ฝากคนละร้อยสองร้อยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้แนทกันนะคนละหนึ่งร้อยสองร้อยนะครับ สวัสดีครับคุณมนทิชาสวัสดีครับ ทุกคนมาช่วยๆกันเร็ว คนละหนึ่งใบแดงคนละสองใบแดงเด้อมาเร็วมาเร็ว สวัสดีคุณนัทครับผมสวัสดีคุณ คุณอาพรสวัสดีครับ เอฟ ซี จากพี่ไมค์สวัสดีครับ เอฟ ซี จากพี่ไมค์ครับผม วันนี้ย้ายมาไลฟ์นี้บ้างเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมาเพราะว่าในใน TikTok นุ่นกับนุเขาไลฟ์อยู่ก็เดี๋ยวไม่มีคนดูมาไลฟ์ในนี้ดีกว่าเนาะ พี่อุ้ยสวัสดีครับขอบคุณพี่อุ้ยด้วยนะพี่อุ้ยดูแลดีมากเลยนี่งานพี่สาวผมนะเนี่ยทุกคนดูแลดีมากเป็นเจ้าภาพที่แบบว่า ดูแลน้องๆที่มาในงานดีมากๆเลยนะครับผม ไลฟ์ครับพี่แต่ว่าวันนี้ขอย้ำอะไรในนี้บ้างครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาไลฟ์นี้นะพี่ คุณณัฐภาสวัสดีครับ ทุกคนตอนนี้ฝากทุกคนให้กำลังใจพี่แนทหน่อยคนละหนึ่งใบแดงสองใบแดงมาเร็วคนละหนึ่งใบแดงสองใบแดงมาเร็วช่วยกัน คนละหนึ่งใบแดงสองใบแดงช่วยกันเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีพี่ต้อยครับสวัสดีครับ
สองทุ่มผมลงเลยตรงมาวันนี้เล่นเร็ว
สวัสดีครับ
ยังพวกเราแข่งแล้ว เราจะที่ไหนกัน